สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ติดตั้งแอปนะครับ บนมือถือ Realme หรือ OPPO นะครับ เพื่อใช้ในการดู YouTube ดูทีวีออนไลน์นะครับ ผ่านหน้าจอรถเดิมๆนะครับ ระบบ Android Auto นะครับ ก็จำตามที่ทราบกันนะครับว่า สองยี่ห้อนี้ไม่สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาให้สามารถติดตั้งได้และดู YouTube ผ่าน Android Auto ได้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวไปโหลดแอปตัวหนึ่งก่อนนะครับ เข้าไปในช่องของผมนะครับ มีรีวิวมาโชว์นะครับ แอปตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไม่ต้องเข้ามาตามของผมนี่นะครับ อันนี้ผม ผมแปะลิงก์ไว้ก่อนนะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดออกเลยนะครับ เสร็จแล้วเราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ นะครับ มาที่การจัดการแอปนะครับ เลือกรายการแอปนะครับ เสร็จแล้วเรากด จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกแสดงระบบนะครับ โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจนะครับ ตรงนี้ กดบังคับหยุดนะครับ ตรงนี้ครับ บังคับหยุดเลยครับ เสร็จแล้วเราไป ติดตั้งนะครับ แอปที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ กดติดตั้งนะครับ กดเปิดตรงนี้นะครับ แบ็กกลับครับ กดติดตั้งครับ กดตกลงครับ กดเสร็จครับ นะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถติดตั้ง แอปตามปกติได้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเข้าไปที่ช่องใหม่นะครับ ก็ไปดาวน์โหลด แอป
เลสแตกโค้งหน่อยปะ
ดาวน์โหลด Android Auto นะครับ กดดาวน์โหลดต่อไปเลยครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วติดตั้งเลยนะครับ กดติดตั้งเลยครับ กดเสร็จเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวดาวน์โหลด King Installer ไว้เลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ ดาวน์โหลดต่อไปครับ กดเปิดเลยครับ เลือกโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจนะครับ อันซ้ายนี่นะครับ ติดตั้งนะครับ กดเปิดครับ กดเปิดตรงนี้นะครับ เพื่ออนุญาตนะครับ กดแบ็กกลับครับ ให้ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดาวน์โหลดแอป Car Stream นะครับ เดี๋ยวลอง Car Stream ดูก่อนนะครับ ลองให้ดู กดดาวน์โหลดเลยครับ ดาวน์โหลดต่อไปครับ ครับเสร็จแล้วออกไปนะครับ เปิดแอป King Installer ขึ้นมาใหม่นะครับ กด Select File ครับ เลือก Car Stream เลยครับ กดอนุญาตครับ กด Install as King ครับ โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจอันซ้ายนะครับ ที่มีลูกศรชี้ลงนะครับ กดการตั้งค่าครับ กดเปิดอนุญาตแอปนะครับ กด back หนึ่งครั้งนะครับ กดติดตั้งเลยครับ กดเปิดเลยครับ กดเปิดครับ อันนี้กดขณะใช้แอปนะครับ กดอนุญาตครับ ครับกดออกเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปตั้งค่า Android Auto ก่อนนะครับ ไปเลือกที่ การจัดการแอปนะครับ แล้วก็ รายการแอป เข้า Android Auto นะครับ กดการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ กดเปิดโหมดนักพัฒนานะครับ กดตัวเวอร์ชันซ้ำๆกันนะครับ กดตกลงครับ กดขีดสามขีดอ่าจุดสามจุดข้างบนนี้นะครับ กดการตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาครับ โหมดของแอปพลิเคชันนะครับ เลือกนักพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ติ๊กตรงแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักนะครับ ความละเอียดวิดีโอนี้อยู่ที่สเปคนะครับ สเปคดีๆตั้งสูงสุดไปเลยนะครับ แล้วก็ออกได้เลยครับ ทีนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปเสียบ ในรถดูนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ในรถนะครับ ครับก็ไม่อยู่ในรถแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ลงแอปนะครับ ก็จะให้ดูนะครับว่าเป็น ตัวนี้ Realme ซี หนึ่งสอง นะครับ เป็น Android สิบเอ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาเชื่อมต่อดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเอาสาย ยู เอส บี เสียบนะครับ ครับ เดี๋ยวเพิ่งเสียบขั้นแรกนะครับ ก็ต้องตั้งค่าก่อนนะครับ กดจัดการนะครับ เพิ่มเติม ตกลง ตกลงนะครับ ดีผมเต็มนะครับ เดี๋ยวเอา เอา อันนี้ออก ครับ แอปขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีแอปสกรีนอ่าขออภัยครับแอปคาร์ซีนขึ้นนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปดูใช้งานได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวมีนะครับ เครื่องนี้เดี๋ยวมีใส่เสียบสายอยู่นะครับ เสียบสายอยู่ นี่นะครับ วันนี้อยู่ด้านนอกเน็ตช้าหน่อยนะครับ ก็ ก็ใช้งานได้นะครับนี่ต่อ Android Auto อยู่นะครับ
I wish I had luck.
ข่าวด่วนเตือนสิบจังหวัดนี้หนักมาก สามสิบสี่ จังหวัดรับมือพายุฤดูร้อนพยากรณ์อากาศกลับมาพบ ข่าวด่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่ง
โอเคเมื่อกี้ เน็ตหลุดครับ
ลงวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
Realme นะครับ
กระทบ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
Oppo ก็ใช้งานได้นะครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงพฤหัสบดีที่
เพราะว่าระบบ Realme กับ Oppo นี่จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ดูได้แล้วนะครับ
เก้า มีนาคม ในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน
ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับแอปอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ พอทำวิธีตามตามนี้แล้วนะครับ ก็สามารถ ที่จะลงแอปอื่นได้เช่นกันครับ อย่างเช่น Screen to Auto หรือ Fermata Auto นะครับ หรือจะเป็น แอป อ่า YouTube ตัวใหม่ที่เป็น Browser for เอ เอ นะครับ ที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้ก็ ก็สามารถ นะครับ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ วิธีการแก้ปัญหาสำหรับผู้ที่ใช้ Oppo Realme นะครับ นะครับ ก็ดู YouTube ได้แล้วนะครับ โดยใช้วิธีการตามนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ